อ่า สวัสดี วันนี้เราอยู่ในเกม incredibox Sprunki ในม็อก เออ Sprunki back to school ใครอีเกเกอร์อัปเดตเหรอ โอเค กลับไปครับโฟกัสไอ้กลุ่มโคกงาม โอเค อ่า ไม่มีกิฟต์แคปชั่นหรืออะไรเนาะเข้าเกม เก็บ อืม เป็นฉากที่คงเคย เข้าแถวโรงเรียนแล้วทำไมมันมีตัวขี้บิงด้วย <laughs> ทำไมมีขี้บิงด้วย อ่ะโอเล้ง อืม ชุดนักเรียนกางเกงฟ้า กางเกงน้ำเงิน จึ๊บ เออเด็กดี้อยู่โรงเรียนเดียวกัน ส่วนคักเกอร์ เอิ่มน่าจะอยู่อีกโรงเรียนหนึ่ง <laughs> อยู่คนละโรงเรียน ว่าฟัง สงสัยคือความบอกสูเป็นไง <laughs> คือเป็นกิจกรรมของคัตเตอร์ที่เอาพกกิจมาโรงเรียนด้วยเหรอ ครูลึกนะมึง <laughs> ลงครูลึกนะ แต่รู้สึกเขียนแปลกๆว่ะ เออฮะ อันนี้ อันนี้ไม่ได้เขียนเหมือนเดิม เขียนไม่เหมือนเดิมอันนี้ อ่า ว่าไงดีอะ เป็นนักเรียนมัธยมต้นแน่นอน คือแบบนี้กับมัธยมต้น ซึ่งเอาตามตรงนะ เขาบอกกับใจเลย สงสัยมากคือ ทำไมชุดนักเรียนหญิงเนี่ยคือ ยิ่งโตกระเป๋ายิ่งน้อย คือมันไก่คอไม่ได้ ประถมมีกระเป๋ากล่อง กระเป๋ากระโปรงด้านหนึ่ง มัธยม มีกระเป๋าน้อยๆตรงนี้แค่นั้น กมปลาย ก็มีกระเป๋า <laughs> ทำไมกระเป๋ามันหายไปไหน เออ เกรกับฮักเกอร์อยู่โรงเรียนกันว่าไงเดียไม่รู้ ว่าอยู่โรงเรียนไหน พอมันชุกนักเรียนหญิง ตัวไหนก็ไม่ค่อยเห็น เออ ว่าไงอะ คือเขาก็ยังเห็นเขาก็เรียนกับหน้าตาเหมือนกันหมดเลยไง ส่วน ก็บัก เป็นนักเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งค่ะ กูรู้เข้ากันไหมไม่รู้ โอเคนี่ อ่าง่ายกันหรอก พอแก่แก่ วี อาร์ ไปโรงเรียนไม่เป็นไรนะแล้วนี่คือมวยจุกเหรอ <laughs> ไม่งานใครมวยอ่ะงานก็เป็นเครื่องอ่ะ โอเวท เออสกายสกายกับ <laughs> คือขำว่าคืองานลอยได้ <laughs> พวกงานลอยได้ สกายอยู่โรงเรียนเดียวกับตรงนี้ ก็ไม่เกิดสั่น เป็นกระเป๋านักเรียนค่ะ ซึ่งก็มีช่วงหนึ่งนะที่คงมักชอบเอากระเป๋าเนี้ย เคยคิดกับใช้เหมือนกันแต่ ไปไปมาคือไม่ไหว คือยกไม่ไหวเดี๋ยวเป็นเป้แทน เป้แล้วก็อัมเบอร์เกิม อัมเบอร์เกิมขนาดหักทุ่มคงตายได้ <laughs> คือกระเป๋ามันหนักมากจริงอ่ะ ผมก็นี่ เพิ่ม ก็อยู่โรงเรียนเดียวกับ กองโตอีก นี่นี่ก็ทีกลายเป็น สมุดคณิตศาสตร์ ทำไมต้องคณิตวะ แต่ไม่เป็นไรคือทั้งขนาดคณิต <laughs> กองเรียนนะกองนี้ลืมลืมไปแล้ว ตามกาลเวลา ต่อไปไดมอนด์อ่าอันนี้โรงเรียนกางเกงสีน้ำเงิน อ่าต่อไปข้างเงอ อันนี้กี่อันนี้เอาให้เข้าโคกับหมวกใช่ไหมแก <laughs> นี่ก็ฟัน คอมพิวเตอร์ก็เป็นคอมพิวเตอร์เหมือนเดิม
I love my school so much.
เออ
Teachers are very kind.
เดี๋ยวนะ
Students are good and bright. Like, like learning at school.
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
I love my school so much.
โรงเรียนของเราง่ายอยู่ครูคง
Teachers are very kind.
ที่ผู้คง
Students are
โอ้ย ถึงเคยกูผมพามาแกลืมไปแล้วว่าจริงๆอันนี้เป็นเพลงที่ โอ้ยคิดว่าเหมือนกับบอก กลายเป็นเพลงเพลงโรงเรียนเราง่ายอยู่เฮ้ย ว่าแกก่อนคำไปดูของคนอื่นมันเมื่อกี่เดือนก่อนกว่ากันไม่ได้ น่าก็เป็นกองหมอกใหม่ๆมั้ง กองนี้เวนก้า สวัสดีค่ะกาวน้อย แกทิงกี้ เป็นนักเรียนไก่หวาน อันนี้ดูเป็นนักเรียนแก่นแก้ว ที่พอครูเผลอเมื่อไหร่ก็กระหาดลงไก่หัวเพื่อนผู้ชาย <laughs> ในห้องคันเคมี แล้วแล้วคลิกปากกันเล่นก็กระโดดกันไปกันมาแล้วโยงหัวกันแข่ง แกมันแค่กระดาษก็เลยไม่ได้อะไร แกวิ่ง ไง แกเกงสีน้ำเงินให้คุณโคอย่างเงี้ย <laughs> แกก็แกเสื้อกันหนาวมาเรียนซึ่งเป็นปกติเด็กได้ทั่วไป โอเค ว่าแกตรงนี้มีอะไรไหม อือฮะ ยูนิฟอร์มแล้วก็ใช่ไง อืมสวัสดี โอ้ ไม่ใช่เกี่ยว วี อาร์ จริง ดูดิ คุณเตอร์ สวัสดีครับ เจ็บอือหือ เจ็บ เสียงคนใหญ่เหมือนกับหมกพองั้นไม่มีเพลงเนาะ คือถึงต่างกันอยู่คือ เสียงที่ต่างจากเดิมคือของอันนี้ ที่ไม่ใช่ให้กับปังกี้กับคู่เป็นหุ่นยนต์
Learning at school.
โรงเรียนของเรางาอยู่คุณครูก็มีผู้คง <laughs> พอฟังแล้วมันก็งา แต่ว่ามีใครเก่งเก่งกี่ไงบ้างของกิ่งน้ำเงินมีใครบ้างเอออยู่ที่ หุ่นยนต์ไม่งับ ปังเรียเป็นนักเรียนหญิง อันนี้สีดำ อันนี้คำได้ว่าดำอันนี้กระเป๋า สีดำ ทางนี้ อันนี้กลางคำได้
I love.
เควินสีกัน อือฮึ เจคนนี้เรียนโรงเรียนเดียวกัน ถึงกับในอันนี้จะบอกว่าอยู่โรง ทุกคนอยู่โรงเรียนเดียวกันก็เถอะ แต่นี้คือแบ่ง <laughs> แบ่งแบบฉบับฉันเอง ที่คนนี้เรียนที่เดียวกัน แล้วคนนี้ นักเรียนหญิงเว้นไว้เพราะไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอะไร ส่วนห้าคนนี้เรียนด้วยกันค่ะ <laughs> เป็นห้องเรียนที่ดูท่าทางจะสงบสุขดี <laughs> โอเค ส่วนนี้เป็นโรงเรียนสีน้ำตาล กับพวกแกลืม ตัวกลางคนนี้เรียนด้วยกัน ไงไงก็เหลือกันแล้วก็เออสามสาวก็คือสามคนนี้ค่ะ แบ่งเป็นหมวดหมู่ไปเลย <laughs> โอเค ครูก็คงหมดแล้วงั้นเข้าสู่ความมืดมิด ซึ่งก็คือค่ายลูกเสือ หืม เพลงโคครึ่งเดิน เพลงทำไมมันคุ้นๆวะ อืมทำไมเพลงมันคุ้นๆวะ เมาคีก็สักหรือเปล่าวะ แต่แค่ก็ <laughs> น่าก็เมาคีอ่ะมั้งอะ โอเคออเรนจ์ เขียนก็ง่ายก็เหมือนเดิมอะ เรียกกี้ อันนี้คือง่ายแบบธรรมดาอันนี้ดูเหมือน เครียดขึงขัง ส่วนเจ้าคัตเตอร์ดูเออไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ บอกไม่เข้าลูกเสือ ส่วนงานเออคุณดงหน้าตามเดิม เอองานเป็นโกที่เสียงเปียงมาก เหมือนเครื่องชักดาว เพราะไงพี่อะ ชอบแบบอยากกินสตอ <laughs> ก็เกแบบ แบบว่าเออจะโกงอะไรไหมเนี่ย ก็แบบ ดูดีที่ตรงบอกเออเพื่อนใครหันไปทางไหนจะได้หันตาม ลูกเสือเรียกงาดี ต่อไป พี่ไก่ แบบว่าเออ ไม่รอแล้วครับแอบกลับครับ คิดประกอบนี้เอ้ยไม่ใช่ โอ้แบบ เออ แบบจี๊ด ครูฝึกบอกให้ชี้ครับเลยจี๊ดฮะ ก็ได้ดูงานไม่อะไรกับการเลี้ยงเท่าไหร่ มิเตอร์ซังคราวนี้คือ มิเตอร์ซังจริงๆไม่เป็นกระเป๋าอะ บอกว่าเข้าค่ะเข้าลูกเสือใช่ไหม เข้าแถวใช่เปล่า งั้นฉันกองแกงเดือก้า ให้ร้องกันไปข้างหนึ่ง <laughs> มันก็กระโดดบางทีอะ เข้าแถวเมื่อไหร่แยกออก แยกแถวปุ๊บแยกหุบ <laughs> เมื่อก่อนเป็นงั้นจริงอะ เจ้าเพ่ เดี๋ยวเพ่ดูไม่อยากเข้าค่าย ไม่อยากเรียนลูกเสือ ง่าไม่ค่ะก็มาเออ พี่ก็มาถึงลงกัดมาทำไม้พองใช่ไหมคะเนี่ย ใบร่วงเชียว อ้าวใช่มั้ง ดูเดินได้กับการเข้าค่ายลูกเสือมาก พูดถึงค่ายลูกเสือแล้วครั้งเป็นพวกที่เข้าค่ายไม่ได้ ไม่รู้ดิ อารมณ์ประมาณว่าเข้าค่ายปุ๊บกลางวันก็ไม่เป็นไรพอกลางคืนปุ๊บก็กี่แก่ทันที ก็จิกแบบแบบว่า ไงเดีย คือหงอยเหงา แบบเหมือนคนใกล้ตุย <laughs> ไม่ได้แกล้งทำคือนะคือมันเป็นเองของมันอะ ของครูกลัว <laughs> ของครูครูกุยกลัวเอ้ย <laughs> ของครูกลัว ว่าคิดว่าเออ ก็ให้กลับบ้านไปก่อนแล้วก็ค่อยวางวันถัดไปอ่ะ คือมากี่โมงก็ได้แบบให้มากี่ห้าก็คือมากี่ห้าได้ แกดูถึงแบบดึกๆมึกไม่ได้ คือไม่รู้เป็นไงหรอก <laughs> โอเค ทั้งนั้น โอเค ดูก็ง่วง นี่คือฟังคอมพิวเตอร์ พี่เป็นคอมพิวเตอร์เขาใส่หมวกอ่ะ
Skinning it alive, skinning it alive.
อืม
It you cows, it you care about.
เออโอเค เมาคีก็กัด
Multi hunting, multi hunting.
เมาคีสัก
Q second,
เป็นก้า
Q seconds.
ดูชอบลูกเสือพิงกี้ เออก็ดูชอบ
Skinning it alive, skinning it alive. It you cows, it you care about.
เจียวิ่ง แล้วก็ นี่เกิดแบ็คเป็นครูลูกเสือ
Multi hunting, multi hunting. Q second, Q second.
อ่า
Skinning it alive, skinning.
โอเค <laughs> บอกงี้ก็เออมีเข้าเงี้ย <laughs> ไม่มีอะไรมากก็เออโอเค คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย